มามารู้สึกบ้างไหมอะ ว่าห้องของแกกับกายมันแคบอะ
อืมเราจะให้ทำไงล่ะพื้นที่เราก็มีอยู่แค่เนี้ยลูก
อ๋อหนูมีไอเดียดีๆแล้ว
อะไรคะ
อะไรคะ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นเตียงสองชั้นสิ
โอ้ไอเดียดีจริงๆด้วย
แล้วหนูจะได้มีพื้นที่ว่างๆให้เล่นตรงนี้ด้วย
อืม
อ่าโอเคเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไป
<laughs> เออฟังดูน่าสนุกดีเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปดูเตียงสองชั้นกันดีกว่าเนาะ
เอองั้นเราไป โอเคค่ะไปไปเลย
อ่าเราก็มาถึงร้าน Tomato Kidz ที่ซอยเอกมัย ยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะคะดูเด็กๆอ่ะบอกว่าเมื่อกี้พามาหน้าร้านนะโหสั่นระริกระรีกันใหญ่เลย
อ๋อย อื มละลิกละลีเลยนะคะคือร้านเนี้ยเป็นร้านที่เขาเรียกว่าเป็น
ขายเฟอร์นิเจอร์สำหรับเด็กโดยเฉพาะโอ้เสียงดังนิดนึงนะเราจะพยายามตะโกนเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์สำหรับเด็กโดยเฉพาะเลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าเนาะว่าจะมีแบบให้เกรซกายเลือก
อ๋ อ เออ โอเคค่ะ โอ้ยตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมเด็กๆตื่นเต้นไหมไปเข้าไปเลยไปเลย
ไปละ เลยอ่ะ สวัสดีค่ะขอชมเตียงสองชั้นหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> อ๋
นะคะ
ได้เลยครับแต่เตียงสองชั้นอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับ
อ อ๋อโอเค
แต่เดี๋ยวไปดูห้องหนึ่งก็ได้ครับ
นี่นี่โอ้โหอะไรคะเด็กๆดูสินี่อะไรคะ
ตัวต่อเลโก้ป่ะ
โอ้
ต่อเลโก้ Star Wars ครับ
โอ
เฮ้ยน่ารัก้มากเลย
เจ้าของร้านชอบบ้า Star Wars อย่างที่เห็น
<laughs> อันอันนี้เป็นเตียงแบบมีที่นั่งทำงานข้างล่างเหรอคะ
ใช
ใช่ครับ
่
เกดกายไปดูเร็วมีเป็นอะไรลูก
ก็คือเป็น
เอ้ยดีมากเลยอ่ะ
อืม
จะวางเตียงจะวางเตียงข้างล่างก็ได้นะครับเตียงหน้าฝุ่นครับ
อืม
อ๋อ
มีแล้วเรียบร้อย
โอ้ น่ารักมากเลยป๊าป๊าดูสิเตียงส่องอยู่ในนี้มีตัวนี้ตัวอะไรชะมดปะ
อ๋อในนี้เหรอตัวอะไรคะชะมดนะ
และคูน
อ๋อไอ้คุณนะ ตัวอะไรกันแน่ฮะ
ชะมดปะและคูนต้องตาแบบว่า
ชะมดเหรอคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เป็นหมีหมี
อ๋อตรง
หนูเคยเจอแรคคูนที่โรงแรมด้วยนะ
อ๋อแล้วโรงแรมเหรอโอ้นี่เป็นเตียงแบบไหนคะเนี่ย
นี่เป็นเตียงส
ฮะ
อันนี้เตียงสองชั้นสไลเดอ
ไลเดอร์ครับ
เออสไลเดอร์
ร์
คือร้านนี้มีขายโต๊ะทำงานเด็กด้วยใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับเราจะเน้นจริงๆเราจะเน้นโต๊ะทำงานเด็กที่มันปรับระดับได้ครับแล้วก็เป็นเตียงสองชั้น
อ๋อปรับระดับได้เพื่อสุขภาพได้ป่ะครับอย่างงี้อ๋อ
ใช่ครับเป็นอ่าโต๊ะโต๊ะเพื่อ
โอเค
อันหนู
สุขภาพปรับ
อ่า
เคยมีแล้วนะ
ระดับได้ตามความ
อ่า
มีอยู่ใช่ไหมคะ
มี
มีอยู่อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูเตียงสองชั้นฝั่งนู้นกันดีไหมคะ ฮะ
ได้ได้ได้
อะไรอะไรนะเอาแบบไหนเคสเอาแบบไหน
เอา
เอาแบบ
เอาแบบนี้
<laughs> ตื่นเต้นกันใหญ่ละ
แบบนี้ธรรมดาอันนี้แบบนี้ธรรมดานะแต่แบบ
อ่า
อันนี้
เขาเขา
ไป
แบบนี้ธรรมดาแต่เนี้ยดีนะคือแบบข้างล่างมีให้มุดลง
แต่งน่ารักน่ารัก
อ๋อมุดไรฮะนี่เก็บของเหรอฮะอ๋อ
ไปนั่งเล่นทำอะไรก็ได้เก็บของหรือแบบจะเป็นที่นั่งเล่นใต้เตียงก็ได้
เออ อ๋อ
ใช่
โอ้โหโอ้โหโอ้อะไรคะโอ้มันยังไงเอาเอา
เออเออเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นตกลงมา
โอ้ตอนนี้เป็นไงเด็กๆสติแตกเลยครับ
วุ่นวายมากเลยค่ะ
โอ้ตัวอะไรคะโอ้อันนี้เป็นเตียงของฉันจริงๆเลยเนาะ
แอเรียน
ใช่นี่
อ่า
โอ้
เอออยากได้เลยเหรอโอ้โห
จะบอกว่ามันเก๋ตรงมันมีผ้าแต่งนี้แหละมีม่าน
มีม่านด้วยค่ะเออไหนไหนเข้าไปดูหน่อยค่ะ
ได้
โอ้นี่เตียงสองชั้นนะคะ
เกสลองนอนอ๊ะ
ระวังโปนะคะอืม
ไม่ถึงโต๊ะ นอน
อ่า
โอ้ยจริง
ใหญ่จริงๆอันนี้สามฟุตครึ่งป่ะ
สามฟุตครึ่งใช่
อ๋อสามฟุตครึ่งนี่ก็คือแบบ size standard เลย
ใช่แล้วก็ยาวร้อยเก้า
โอ้โหอันนี้อันนี้เป็นไงฮะอันนี้โอ้โห
ๆแต่อันนี้จะดูเล็กกว่าสีขาวป่ะคะ
อ่าใช่ครับอันนี้เป็นแบบเล็กแบบ
อันนี้แบบเตี้ยกว่าหน่อยอ๋อแต่ว่าอันนี้มีสามชั้นนะฮะนี่
ใช่ อันนี้ก็ใส่ได้
อ๋อใส่ได้เหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่ใส่ได้หมด
อ๋อ
นี่ไง
มันเป็น option เสริม
อ๋อ
อ๋อก็คือสามารถแบบลากออกมาในมาม่าลากมาให้ดูหน่อยสิ
อ่านอนได้สามคนเลย
เออ
เผื่อแบบใครมีลูกสองคนแล้วมีเพื่อน
เพื่อนๆมานอน
เออ
หรือมีพี่เลี้ยงนอนด้วย
อ๋
ได้
อะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
อ
หรือเอาจริงๆการเด็กกระเด็นตกข้ามรั้วแต่
โอเค อ๋อ
เอ๊ะเอ๊ะ
มันมีรั้วอยู่แล้วไม่ตกหรอก
หรือบางทีแบบป๊าโดนไล่ออกจากห้องนอนก็ได้มานอนตรงนี้โอเค
ป้าก็มานอนห้องนี้แหละ
เอ๊ะ
<laughs> โอ้โห เปิดเลยเหรอะคะโอ้ ดีจังเลยไหนใครใครลองขึ้นชั้นสองให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
กายครับ
หนูต้อง
เออ
ขึ้นให้หน่อย
โอ้โห
เอาเอาช้าๆช้าๆแต่ของเรา
ช้าๆลูก
ระวังตกนะฮะอันนี้เป็นไม้อะไรอะครับอันนี้
ปลอดภัยครับ เป็นไม้สนครับเป็นไม้สนแท้จากเป็นไม้จริงไม้สนจากฟินแลนด์ครับเป็นไม้เกรด
เป็นไม้จริงใช่ไหมฮะอ๋อ อ๋อ
โอ้
A เลย
เออจริงด้วยเนาะมันดูแข็งแรงเนาะ
ใช่ แล้วเรื่องอย่างถ้าสีขาวเนี่ยค่ะสีมันจะเป็น
สีสาวก็เป็นไม้จริงเหมือนกัน
สีมันจะแบบเป็นพวกสีที่ปลอดภัยต่อ
อืม
ใช่ครับเพราะว่าเราส่งออกไปยุโรปแล้วเขาจะมีมาตรฐานว่าเฟอร์นิเจอร์เด็กเนี่ยต้องสีเป็นต้อง
เด็กด้วยใช่ไหมคะ
non-toxic
อ๋อ
ครับผม
อ๋อครับ
นี่จะบอกว่าดีมากเลยตรงที่อะไรรู้ป่ะขอบอะอินเขาลบคมเป็นโค้งโค้งอะไรอย่างงี้
อะไรฮะ อ๋อลบคมลบมุมอ๋อมาม่าลองเอาหัวโขกดูสิฮะเป็นไงฮะอ่ะ
อันนี้เจ็บหน่อยครับ
ไม้จริงนะคะ
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะดูเด็กๆสิฮะโอ
อันนี้เตียงสูง้เลยนี่ต้องเด็กโตหน่อย
โอ้อันนี้เป็นแบบ
อ๋อ
แบบคืออยากถ้าอยากได้เขาเรียกอะไรนะเป็นโต๊ะทำงานข้างล่างใช่ไหม
โต๊ะทำงานโต๊ะ ทำกันบ้านจริงจัง
อ่า
หรือวางเตียงก็ได้แล้วแต่เราวาง
ประหยัดที่เหมือนกันเนาะ
เดี๋ยว
โซฟาก็ได้
อันไหนดีฮะเด็กๆอันไหนดี
อันนู้น
อันไหนดีมาม่าชอบอันไหนฮะมาม่า
มาม่าคือถ้าถ้าเหมาะกับเกตกายตอนนี้มาม่าว่าอันนี้อันนี้จะขนาดย่อมหน่อย
มาม่าชอบอันไหน อันนี้เหรอ แต่ป๊าป๊าชอบอันนี้ป๊าป๊าชอบอันนี้เอออันนี้จะดู
ใช่ค่ะอันนี้ตรงดีตรงที่มันนอนยาวไง
เออ
แล้วก็แบบลุกขึ้นมาแล้วไม่ติด
แล้วอันไหนนอนไม่ยาวคะ
หมายถึงว่านอนได้ยาวยันแบบเป็นวัยรุ่นโตเต็ม
อ๋อ อ๋อโอเค
หันหลังลงนะคะหันหลัง
วัยแล้ว
นี่แล้วเกสเกสชอบอันนี้ไหมคะ ฮะ
ชอบอยู่นะแต่ว่าอันนู้นชอบกว่า
อ๋อเดินชอบกว่าอ่ะแล้วเพื่อนๆในคลิปที่ดูอยู่ชอบอันไหนล่ะคะเนี้ย
<laughs> ใช่ชอบอันไหนคะเตียงสีน้ำตาลขนาดพอดีกับเกตกายตอนนี้หรือว่า
อ่าอันนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งเอออันนี้จะเป็นแบบเตี้ยหน่อยนะ
ใช่
สามชั้นนะอันนั้นหรือว่าจะเป็นแบบมีโต๊ะทำงานอยู่ข้างล่าง
แต่โต๊ะทำงานเนี่ยคือสามารถตะแคงนะ
เออ เออ
แล้วก็วางเตียงสามฟุตอีกอันนึงแล้วก็นั่งห้อยขาจากเตียงทำงานที่โต๊ะได้เลยนะ
อ๋อ อ๋อ จัดได้หลายอย่างนะฮะ อ๋อเวลาเราเขียนกันบ้านแล้วเราง่วงทำไง
หลับไปเลยค่ะคาโต๊ะ
หลับไปเลย <laughs> หรือว่าจะเป็นแบบนี้นี่อันนี้แบบชักออกมาได้หนึ่งอันใช่ป่ะเออ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นลิ้นชักเลย
เออเป็นลิ้นชักไอ้เราเปิดลิ้นชักให้ดูหน่อยนะฮะ
อ๋อ ลุกสิคะเกต
เอออ๋อเก็บของอ่ะอ๋อ
อ๋อ แต่ถ้าไม่ใส่ลิ้นชักก็ใส่เตียงลากได้เหมือน
ใช่ครับ
อ๋อดีไซน์ได้หมดนะฮะอ่ะหรือใครจะชอบแบบอันนี้แบบพ่ออินนะฮะเจ๊ชอบอันนี้ป่ะฮะ
กัน อ๋อ
ฮะ
ชอบ
หนูชอบอันนี้เหรอคะโอ้โหดูดิดิเกสนี่ปีนใหญ่เลยอ่ะ
แต่ปีนง่ายครับของเรามันจะแบบปลอดภัยต่อเด็กเพราะเราจะมีเรา
<laughs> เออ
อ๋อ
เราจับให้เด็ก
อ๋อ
มีเรา
มันปีน
นี่จริงๆ
จับ
ง่ายๆ
ด้วยค่ะอ๋อ
ใช่มีสติกเกอร์กันลื่น
แล้วก็
อ๋ออ๋อมีสติกเกอร์กันลื่นด้วย
บันไดเนี่ยยึดด้วยนะยึดกับตัวเตียงเลยเพราะบางที่เนี่ยเป็นบันไดแบบแขวนไว้เฉยๆเด็กบางทีหงายหลัง
ยึดอะไรคะ อ๋อแขวนใช่ไหมฮะอ๋อ
อันนี้เรายึดกับ
ตึงลงมา
เออ
ตรงนี้ยึดกับเสาด้วย
อะไรอย่างงี้
อ๋อดีจังเลย
นะครับเพื่อความแข็งแรง
ใช่
คือ
ค่ะ
ทางอังกฤษเขาจะเรื่องมากนิดนึงเรื่องความปลอดภัยของเด็กอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออันนี้มาตรฐานยุโรปเลยนะไม่ใช่ธรรมดา
ใช่
ใช่
ขนาดช่องเนี่ยครับเขาจะมีบอกเลยว่ามันต้องใหญ่เท่านี้
ธรรมดานะ อ่า
อ๋อ
เออ
มือจะได้ไม่ไปติดหัวจะได้ไม่ไปติดถ้าเล็ก
อ๋อ
อ๋อ
ไปเดี๋ยวนิ้วไปติดถ้าใหญ่ไปเดี๋ยว
หรือถ้าใหญ่ไป
อ๋อ
มือไปติดใช่
ใหญ่ไปก็แบบ
เดี๋ยวต้องมาติดหัวอยู่
ตัว
ใช่
ในนี้
รอดมาได้อะไรเงี้ยตัว
อ่า
อืม
ร่วงลงมาหัวคาอย่างงี้ไม่ได้นะ
แต่ถ้าเล็กไปเดี๋ยวเขาไปแหย่เล่นนิ้วติดอีกอ่าเขาเลยว่า
อ๋อ อ๋อ
อ๋อต้องเป็นแบบ
มาต้องเท่านี้จะเห็นว่าอ่า
โอ้มีมาตรฐานจริงๆนะอืม
ครับผม
เราเพิ่งรู้นะเนี่ยคือแบบว่ารายละเอียดปลีกย่อยแบบ
เออเขาคิดมาแล้วเขาคิดมาแล้ว
ใช่ทางยุโรปเขาจะเยอะนิด
เกสเป็นไงฮะเกสนอนชั้นไหนดีคะ ฮะ
นอนชั้นนี้ดีกว่า
ชั้นบนเลยเหรออ๋อนอนชั้นบนเลยนะ
หนูไม่นอนชั้นล่างแล้วนอนชั้นบน
โอ้โห ย
ส่วนนี้ส่วนนี้เลโก้
น้องกายนี่ก็แบบว่าสไตล์ผู้ชายนะคะสิง
น้องแกไปไหนอะคะเนี่ย ไหนไปไหนแล้วโอ้ยสิงสถิตอยู่ตรงนี้นะครับกาย กายทำอะไรครับกาย
เล่นเล
เรามาเลือกเตียงกันนะครับอะเออ
เรื่องธรรมดาครับ
เออ เออนี่โคมไฟน่ารักจังเลยอ่ะเนาะเออโคมไฟสวยไหมครับ ฮะสวยครับ
แต่ว่าอันเนี้ยมันตรงเกินไปอันนั้นอะเอียงเอียงมันเหมือนแบบลงแบบหันหน้าลงได้เลยอะ
อ๋อ
แต่บางมันต้องทำ ครับ
อืมหมายถึงว่าบันไดตรงนั้นจะเอียงกว่าใช่ไหมอ่า
ใช่เพราะมันสูงกว่า
อืม
อันนี้เน้นว่าแบบประหยัดพื้นที่ด้วยเพราะถ้าเอียงมาเนี่ยบางทีเด็กก็จะเนาะวิ่งเล่นกัน
ใช่กายกายเบาๆลูก
<laughs> ดูดิสนุก
อย่า
test test
ใหญ่เลย
advance
ไม่เป็นไร test ความแข็งแรง
อย่าแอด
ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่บ้างไหม ก๊อกก๊อกก๊อก ฮะไหนเอาไม่มีใครมาเปิดประตูให้เลยอ่ะงั้นฉันจะบุกเข้าไปแล้วนะ <laughs> อุ้ยมันเหมือนบ้านเลยอ่ะอุ้ยหัวโขกเจ็บไหมฮะ
เฮ้ยถ้าติดไฟอยู่ข้างบนแบบ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าอยู่เตียงแล้วเปิดไฟข้างบนดีเลยนะ
เออ อ๋อดีเลยเหรอคะโอ้
เอามาติดไฟข้างบนด้วย
โอ้ดีไหมครับกายฮะดีเหรอครับโอ้กายชอบจริงๆอะนะ
ชอบมาก
อืมใครจะนอนตรงไหนกันแน่คะเนี่ย
หนูนอนข้างบน
หนูนอนข้างบนกายนอนข้างล่างเหรอคะ อันนี้ถอดไงฮะหมามาอย่างเงี้ยฮะ
นี่ไงมันเป็นตีนตุ๊กแกโอ้
โอ้โหเดียวถอดเลยโอ้
อ๋ออย่างนี้ก็เอาไปซักได้เลยสิแค่นี้
โอ้ โอเค อ๋อคือเกิดว่าอยากจะแบบเป็นส่วนตัวหน่อยก็ปิดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มีช่องใส่ของด้วยเหรอตรงนี้โอ้ใส่อะไรดีอะเกสฮะ
ใช่แล้ว
สมบัติบ้าหนูเปล่าฮะ
ก็ใส่ของบ้านหนูเนี่ยก็ใส่ของบ้านหนูเนี่ย
อ๋อ
มันจะไปใส่อะไรได้
เด็กๆสนุกกันใหญ่เลยอะมามาตกลงเอาอันนี้เลยไหมเอาอันนี้เลยเหรอคะโอ
นี่รัดมารัดกับหัวเตียงก็ได้นะ
เอาอัน้นี้เลยเอาอันนู้นด้วยเอาอัน
เอาอันนี้เลยเหรอคะ เออ
เอา
นู้น
เอาอันไหนด้วยเอาสองอัน <laughs> ไม่มีที่อะลูก
สรุปสรุปเราจะทำให้ห้องเราแคบลงหรือเต็มมากขึ้นถ้าเอาสองอันคือมันเต็มมากขึ้นกว่าเดิมอะ
ฮะ ไม่มีที่อะ เอาอันเดียวละค่ะพอแล้วอ่ะตกลงตกลงตัวนี้เนาะมามาเออเอาสีไหนคะ
ใช่ค่ะสีเขียวเขียวเหลืองนี่แหละเพราะมัน
เป็นนก
อ๋อเหรอสดใสเหรอคะ
กลางๆเธอถ้าเธอเอาชมพูนี่เธอสงสารกายบ้าง
เป็นเพื่อนเจ้าแมว
อ๋อถ้าอย่างนี้จะหวานไปใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวกายเขาโตมาเป็นสาวทำไงคะ
เออ <laughs> เอาโตมาเป็นสาวเหรอไม่เอาค่ะ
เอานี่แหละค่ะเขียวเหลือง
อ๋อ อันนี้ทั้งเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงพอจะรับได้ทั้งคู่นะ
ใช่ค่ะกลางๆ
เราหมดแล้วได้นกคู่มันรักหนูอะ
เออ โอเค ดีไหมครับกายดีไหม
ดี
เอาไหนคะ
เอาอันนี้
เอานี้เลยนะ ไหน
หก
ตัวอะไรคะ
หก
จ่าเอ
หก
จ่าเอ
หก
จ่าเอก่อนไหน
บ้านออกแล้วแบบแล้วตอนโต
หก หก
จ่าเอ
หก
ดูไม่เด็กเกินไป
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย